สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีสิงห์นะครับ เป็นการทำนายดาวจร ของ 6 เดือนหลัง 2567 เนี่ย 6 เดือนหลังว่ายังไง คลิปนี้เรามาคุยกัน นะครับ ผมจะใช้ ดาวตรีเทพก็คือดาวใหญ่ พฤหัสราหูเสาร์เป็นจุดตั้งต้นในการทำนาย นะครับอ้าวไม่ใช้จันทร์อังคารพุธล่ะ นั่นเขาเป็นดาวเดือน นะเราทาย6เดือนเขาเดินทุกเดือนอ่ะแล้วจะมาทายตรงนั้นทำไม ทายไม่ได้ <laughs> เขาเดินเขาไม่ได้อยู่นิ่งๆให้ทายแต่อันนี้อยู่นิ่งๆไม่ไหวติงนะ ดาวปีเดิน1ปี18เดือน2ปีครึ่งโดยประมาณนะฮะ ก็ทายยาวๆกันได้นะครับส่วนดาวเดือนน่ะ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์อะไรพวกเนี้ยนะฮะ ผมมีคลิป รายเดือนต่างหากอยู่แล้ว หลายๆท่านก็คงได้ชมอ่ะก็ชมอย่างนั้นได้อันนี้ ว่ากัน6เดือนเลยเริ่มกันครับ เอาใครก่อน ก็ ไล่ตามจักรไปแล้วกันก็ดาวเสาร์ก่อนถึงดาวเสาร์ก่อนก็เอาดาวเสาร์ก่อนดาวเสาร์ของลัคนาราศีสิงห์ เจ้าเรือนมังกรนี่ครับ อาริ อาริโอ้โหเต็มปากเต็มคำ อาริแปลว่าปัญหาอุปสรรค ภาระหนี้สินเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับอริศัตรูได้หมดนะฮะอริ วันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่ราศีกุม ภพที่7ปัตตนิฮะเล็งดวงชะตาเขาให้โอ้ นะฮะเสาเพ่งเล็งรักเหนื่อยละทีนี้ แล้วเหนื่อยต่อ <laughs> คือไม่ใช่เพิ่งมาเหนื่อยนะเหนื่อยมาตั้งแต่ต้นปี66แล้ว67อีกทั้งปีอีกนะฮะยัน68ต้นปีเลยโอ้โหพ่อคุณทูลหัวท่านสนิเทพเล็งเข้ามาฮะสิงหนาวเป็นแถวเลย นะครับ เสาเล็งเฉยๆเนี่ยไม่ต้องเอาภพเรือนมา มากันเปล่าๆนะฮะ เครียดสิ ทุกข์ใจสิ ทายอย่างนั้น นะฮะ แถมภพเรือนเข้าไปเครียดยังไงเครียดเรื่องโอ้ยเครียดเรื่องปัญหา เครียดเรื่องศัตรูยังวะ เครียดเรื่องคนรักจังเลย นะครับ เครียดเรื่องหัวหน้าเครียดเรื่องลูกน้องได้หมดนะฮะ เครียดเรื่องภาระหนี้สิน โอ้ยเจ็บไข้ได้ป่วยมันมายุ่งจังไม่ค่อยแข็งแรงเลยเครียดจังเลย ได้หมดพระเสาร์เล่นจัดเต็มจัดหนัก <laughs> จัดเต็มจัดหนักนะเรียกว่า ขนาดนั้น นะขยายความเรื่องคนรักหน่อย เสา ทุกข์ใจเรื่องคู่ครองจังเลยเพราะอะไรฮะเพราะคู่ครองฉันก็ไปมรณะ ให้มันได้อย่างนี้สิ นะให้มันได้อย่างนี้สินะ ลัคนาราศีสิงห์มีเหตุห่างไกลจากคู่ครอง บางคนห่างดี อ้าวมีบางคนห่างไม่ดีแล้วบางคนห่างดีอีก ดาวจรเหมือนกันลัคนาเดียวกันไงทายซะอย่างนั้นล่ะฮะเพราะคุณทูลหัว <laughs> นะ ก็ต้องทายอย่างนี้แหละเพราะอะไรฮะ เพราะแต่ละคนสิงห์แต่ละคนบริบทของเนี่ยเสาราหูพฤหัสเนี่ยเหมือนกันไหมล่ะไม่เหมือนหรอก ไม่เหมือนหรอก นะครับบริบทคืออะไรฮะบริบทคือท่านทักษานี่แหละ บริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลกินี มีต้อง8ทักษะแน่ นะฮะก็หลากหลายกันไป แต่ทักษะเนี่ย บริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้เป็นเรียกว่า เส้นทางที่เป็นทักษะที่ไม่เกเร ก็อุ่นใจเป็นบริวารเป็นอายุเป็นเดชเป็นสี ก็ยังอุ่นใจได้ มีหนึ่งเดียวครับ กาลกินี1ใน8เฮ้ยยากนะยากแต่เป็นได้นะ <laughs> เป็นได้นะจังหวะโปเชพอดีนะ นั่นเขาให้นะ กาลีเข้ามาอ่ะ ผมทายเหรียญ2ด้านอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะทายดีทีหนึ่งทายร้ายทีหนึ่งอ่ะมาคุยเรื่องดี หากเป็นสิริมงคลก่อน ฟังอะไรดีๆก่อนเดี๋ยวค่อยฟังอะไรที่มันขมๆ หากเป็นสิริมงคล อาจจะเรียกว่า ยังไงก็เครียดอยู่ดีอ่ะฉันเครียดจังเลยอ่ะฉันเครียดกับคู่ครองจังเลยอ่ะ ทำไมเธอต้องห่างไกลจากฉันฉันคิดถึงเธอนะอ้าวถ่ายได้เขาอาจจะ มีเหตุสำคัญอะไรบางอย่างที่ต้องห่างคือไม่ใช่ว่าไม่ได้เลิกลา ไม่ได้เลิกลาฉันต้องไปกินตำแหน่งนะน้อง คุณคะฉันต้องไปกินตำแหน่งนะเราห่างกันแต่เราคิดถึงกันนะห่างดี ได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างแต่คิดถึงจังเลยเสาร์อาทิตย์มาหากันนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น ดีนี่ดีนี่ไม่ได้เสียนี่นะฮะ หรือ เฮ้ย ปัญหาเกี่ยวกับ หนี้สินมะเร็ง ทักษะดีเฮ้ยยังพอเอาอยู่นะต้องบอกเฮ้ย มันต้องปวดหัวกันบ้างแหละแต่ ดีดลูกคิดยังไงฉันยังพอมีทางออกเว้ยเฮ้ยก็ยังดีงามอยู่ นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ยังดีงามอยู่ เพราะอะไรฮะเพราะฉันเนี่ยไม่ได้เป็นกาลีฉันยังไงฉันก็มาดีอ่ะ ฉันไม่ได้มาร้ายนะฉันมาดีนะถึงฉันจะเป็นพระเสาร์แต่ฉันก็มีคุณงามความดีนะขอบอกยืนยันครับพระเสาร์มีคุณงามความดีทุกคนครับและก็ร้ายทุกคนครับ นะฮะเรือนดีร้ายเป็นนะครับเรือนร้ายก็ดีเป็นนะครับยืนยันครับ ผมกล้าพูดเต็มปากแล้วไม่มีเรือนไหนดี แล้วก็ไม่มีเรือนไหนร้าย ผมพูดได้เต็มปากเลย เต็มปากเลย ยืนยันจากการดูมาหลายหลายพันนะฮะผมว่าอีก2 ปีก็ครบหมื่นแล้วล่ะ <laughs> การดูดวงผมอะอีก2 ปีครบหมื่นแล้ว <laughs> นะ ฉะนั้นเราผ่านของจริงมาคือเฮ้ยไม่ได้ยิงปืนที่สนามยิงปืนนะเว้ยกูออกสงครามอยู่นะเว้ย รบมาจริงอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เชื่อเหอะ เรือนร้ายให้คุณเรือนดีทำโทษถมไปครับ จริงดาวเสาร์ก็เหมือนกันราหูก็เหมือนกันพฤหัสเนี่ยสุภเคราะห์เนี่ยมหาเทพเนี่ย จังหวะมหาเทพเกเรนะคุณน้ำตาเล็ดเลยนะคุณ ขอบอก เมื่อคืนวันไหนวะ วันนี้วันเสาร์อัดคลิปเมื่อคืนวันพฤหัสหรือวันพุธเนี่ยจำไม่ได้ นะพฤหัสกาลีอยู่อย่างเงี้ย นะครับ ร้ายสุดๆในชีวิตที่เกิดขึ้นเลย พระรหัสกาลีมาครับพระรหัสนะคุณพระรหัสนะคุณ พระรหัสนะคุณเรียกว่าโอ้โห เจ้าชะตาผมสติแตกเลยอะ ใช้คำว่าสติแตกครับไม่ได้พูดเล่นครับสติแตกเลยอะแบบ ช็อกตกใจ เลวร้าย อยู่ไม่เป็น นะ อย่างนั้นเลยพระรหัสนะคุณพระรหัสนะคุณ นี่แหละครับผมบอกแล้ว ดาวทุกดวงเสาเล็งเนี่ยจุดดีมีครับ นะฮะแต่ว่า ตรงนั้นน่ะ คือเสาล้วนๆแล้วมาบอกว่าดีร้ายเนี่ยมันบอกไม่ได้หรอก จริงพระรหัสก็เหมือนกันทำไมเขาถึงร้ายสุดขีดในท่านคนนั้นอ่ะทำไมพระรหัสถึงร้ายสุดขีดมันมีอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่คือ มันจะต้องเรียกว่าไงฮะโจทย์มันต้องครบอ่ะ อันนี้โจทย์ไม่ครบนะผมเห็นแค่ดาวจรผมเห็นลัคนาผมก็พยายามหาทักษะมาลงเพื่ออะไรฮะเพื่อให้มันกว้างขึ้นไป นะครับมันกว้างขึ้นไป มันก็ได้ดูได้ลึกขึ้นแต่ก็ยังไงเสียมันก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้หรอกครับยืนยันครับ นะฮะมันจะต้องคือโจทย์ไม่ครบแล้วก็เอาคำตอบที่ถูกต้องอะมันไม่ได้หรอก ใครก็ทำไม่ได้หรอกเชื่อผมเถอะนะใครก็ทำไม่ได้หรอกเชื่อเหอะนะฮะเสาเล็งมีเสาเล็งรักเนี่ย ถือว่า บางคนเนี่ยตกใจเลยนะเสาเล็งรักแต่มีคุณงามความดีมาให้ครับ ยืนยันครับผม นะฮะแต่อันนั้นอ่ะมันแล้วแต่บุคคลอ่ะว่าจะเรื่องไหนนะที่มา คือมาเอาแล้วก็มาแจกด้วยอ่ะ นะดาวให้คุณก็ให้โทษในตัวเขาด้วยนะครับยืนยันครับ ให้โทษก็แอบให้คุณยืนยันครับนะเสาอยู่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกบางคนทุกข์ใจทุกข์ใจทุกข์ใจที่เธอจากฉันไป แต่เธอไปดีเธอไปได้หน้าที่การงานอ่ะครอบครัวเราก็มั่นคงนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือ ทุกข์ใจเรื่องอะไรฮะคู่ครองได้มรดกตกทอด คู่ครองได้มรดกตกทอดนะฮะ ทุกข์ใจเฮ้ยได้ของไม่ทุกข์ใจอ่ะสมมติอ่ะได้ที่มาแปลงเฮ้ยมีความทุกข์อยู่นะ ยืนยันครับ ได้ไหมล่ะได้แต่ทำไมอ่ะแต่มันมีความทุกข์แอบอยู่ เชื่อเถอะอย่างเงี้ยเป็นต้น อ่ะถ้าเสาเป็นกาลีโอ้โหอันนี้สุดติ่งเลยทีนี้ นะฮะ ถ้าเสากาลี เล็งอีกเสาเล็งก็แย่แล้วแต่ก็มีคุณงามความดีอย่างที่บอกอ่ะเรามาคุยเรื่องไม่ดีเสาเล็งก็แย่แล้ว แถมกาลีสถิตด้วยโอ้ โหต้องบอกโอ้โห นะฮะ ความทุกข์ที่เสาให้ คูณ2เข้าไปครับอย่าได้ลังเลฮะท่องสุคูณเป็นใช่ไหมคูณ2เข้าไปครับ ทุกข์กันแบบน้ำตาเล็ดเลย ทุกข์กันนานๆด้วย นะฮะ ระวังลัคนาราศีสิงห์ระวังจะมีปากมีเสียงระวังจะทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ระวังให้ดีครับ นะฮะอาจมีปากมีเสียงกันอาจทะเลาะเบาะแว้งกันอาจแตกหักเลิกลากันไป ก็ได้ครับ ก็ได้ครับให้ระวังให้ดีครับลัคนาราศีสิงห์เรียกว่าเป็นจุดอ่อนบางมากอะจุดเรียกว่าจุดเนี้ย ฉันอ่อนแอจังเลยนะเรื่องอะไรฮะเรื่องคู่ครองนี่แหละฉันอ่อนแอจังฉันอ่อนแอจัง จะเป็นอย่างเงี้ย ทะลุปีนี้ไปก็ยังเป็นอยู่นะเพราะว่าเสาเขาไม่ได้ย้ายวันที่1 มกรานี้หรอก นะฮะแถวแถวมีนาหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วไม่ลืมแถวแถวนั้นน่ะ น่าจะเป็นแถวแถวมีนากลมๆอ่ะแถวแถวมีนาปี68อ่ะเสาถึงจะย้าย นะฮะก็จะผ่อนคลายให้ ก็จะผ่อนคลายให้ ในการย้ายครั้งนั้นนะฮะแต่ตอนเนี้ยปีนี้นี่ถึง67อ่ะถึงสิ้นปีนี้ฉันยังทุกข์ใจเรื่องคู่ครอง คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเป็นเหตุให้ฉันต้องทุกข์ใจ ใส่กาลีก็คูณ2เข้าไปถ้าเป็นสิริมงคลเข้ามา ทุกข์ใจเหมือนเดิมฮะ แต่อาจจะทุกข์ใจเรื่องดีๆแน่ อาจจะทุกข์ใจกับคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาแต่เป็นเรื่องที่ดีแต่ก็มีความทุกข์ใจซ่อนอยู่อะไรอย่างนั้นเป็นต้นก็อย่างที่ ยกตัวอย่างสักครู่เขาไปกินตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยสมมติคือไม่ใช่ว่าสิงห์จะต้องกินตำแหน่งทุกคนแต่ว่ายกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ เหมือนกับมีเหตุให้ห่างแต่การห่างเนี่ยเป็นจุดที่ทำอะไรให้ดีๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแม่คิดถึงจังเลยได้อย่างนั้นนั่นคือห่างที่ดีแต่ก็ยังทุกข์ใจไหมยังทุกข์ใจยังคิดถึงยังคิดถึงอยู่ คู่ครองได้มรดกตกทอด นะฮะคู่ครองไปมรณะนี่นะหรือ เฮ้ยฉันทุกข์ใจเรื่องคู่ครองจังอะทำไมเขาป่วยอะ ก็ดาวคู่ครองคุณตกมรณะมรณะแปลว่าจากไปมรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยส่วนดีมรดกตกทอด นะครับ หรือ ปัญหาเก่าๆเรื่องของคู่ครองเฮ้ยอย่างนี้ก็ทายได้อะไรล่ะปัญหาเก่าๆเช่น บางคนไปได้ของคนอื่นมา นะไปได้ของคนอื่นมา คนอื่นไม่เอาแล้ว ก็สบายหน่อยคนอื่นเขายังใช้อยู่เลยแต่ฉันไปเอามาใช้ต่ออ้าวรถคันหนึ่งขับสองคนเหรอนั่นสินะ ปัญหานั้นอะระวังมันจะเกิดขึ้น หรือเขาไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ใช้แล้ว ระวังอะไรฮะระวัง ไอ้ที่ไม่ใช้แล้วอ่ะจะกลับมาวุ่นวายกับคุณได้ นะครับไอ้ที่ไม่ใช้แล้วเนี่ย จะกลับมาวุ่นวายฉันทุกข์ใจเรื่องที่ไม่ใช้แล้วนี่แหละ แกเปิดไฟเลี้ยวทำไม <laughs> สิงห์บอกแฟนเลยสิงห์บอกคนรักเลย แกเปิดไฟเลี้ยวทำไม <laughs> แกจะกลับรถเหรอแกเปิดไฟเลี้ยวทำไมแกจะกลับรถเหรอ เคาะกะโหลกที นะฮะพระเสาร์เคาะกะโหลกราหูทีป๊อกป๊อกแกเปิดไฟเลี้ยวทำไมวะ <laughs> อารมณ์เนี้ยประมาณเนี้ย <laughs> นะก็อยู่แถวๆนี้แหละสำหรับเรื่องคู่ครองคือต้องถ่ายคู่ครองเยอะหน่อยนะสิงห์ชั่วโมงเนี้ย คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะถ่ายเยอะหน่อยบางทีคู่สัญญาเนี้ย เธอมาหุ้นส่วนฉัน เฮ้ย แกจะเลิกหุ้นกับฉันกลับไปหุ้นกับไอ้คนเก่าเหรอ เฮ้ยคนเก่ามันผลประโยชน์เยอะกว่าว่ะฉันพอแล้วกับแกฉันพอแล้ว คือไม่ใช่กับแกนี่คืออะไรฮะเขาพูดกับเรานะเขา พูดกับเรา เขาบอกว่าแกกับฉันอะพอแล้วฉันจะกลับไปหุ้นกับคนเก่า เขาพูดกับเราทีนี้นั่นอะคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาพูดอย่างนั้นคู่ครองก็อาจจะพูดอย่างนั้น คุณครับ ผมไม่ดีพอครับ มึงเปิดไฟเลี้ยวพูดง่ายมึงเปิดไฟเลี้ยว <laughs> นะสิงห์ บอกคู่ครองเลยมึงเปิดไฟเลี้ยวทำไม <laughs> นะฮะก็ดูเอาครับ เมื่อรู้ก่อนแก้ก่อนก็อาจจะแก้ได้ก็โชคดีไป ประมาณนี้ครับผมทีนี้ มรณะไปไหนเอาละ เมื่อกี้คุยถึงมรณะแล้ว มรณะไปสู่กรรมะ ตรงนี้ถ้าตีความต่อจากเรื่องสักครู่ก็ตีได้สิก็อ้าวเสาราหูราหูพฤหัสพฤหัสไปไหนไปกัมมะ กัมมะไปไหนกัมมะอยู่ตรงนี้กัมมะบอกว่าพฤหัสที่เป็นกัมมะบอกว่า กัมมะมันแปลว่าการกระทำครับ กัมมะแปลว่าอะไรฮะกัมมะแปลว่างานที่ฉันกระทำ เมื่อกี้เราคุยเรื่องคู่ครองอยู่นี่ก็ต้องเอาการกระทำก่อน ชั่วโมงนี้ คู่ครองของคุณเนี่ย มีการกระทำที่ดีกับคุณหรือไม่ดีกับคุณเนี่ยให้มาวัดที่พฤหัสนี้ครับ ดูทักษะพฤหัสก่อนเลย ถ้าเป็นทักษะดีๆ ก็อุ่นใจ ถ้าเป็นกาลีล่ะพระรหัสบอกฉันเป็นกาลี แสดงว่าเขา จะมีการกระทำที่ไม่ดีไม่งาม กับคุณล่ะ แกเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยแกไม่ได้มือไปโดนแน่ล่ะ นะแกเตรียมยูเทิร์นแกเลี้ยวแน่ ถ้าเลี้ยวเฉยๆก็อาจจะเลี้ยวไปไหน ถ้ายูเทิร์นจะกลับไปหาใคร อะไรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าพระรหัสเสีย มันไม่ได้บังเอิญไปมือไปสะกิดไฟเลี้ยวแน่ตั้งใจเปิดไฟเลี้ยวเลยไอ้นี่ นี่เป็นอย่างนี้ <laughs> เป็นอย่างนี้เอานะ จบเรื่องคู่ครอง มาคุยเรื่องงานกันนะพระรหัสอยู่ภพการงานนี่มรณะมาสู่การงานครับ มรณะแปลว่าเรื่องเก่าๆไอ้ที่ฉันวางเบ็ดเอาไว้นะที่ฉันทำเอาไว้ หากพระรหัสเป็นสีว่าไง เฮ้ย ไอ้เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้อะเฮ้ยมันเกิดผลประโยชน์ขึ้นแฮะนั่นไง หรือลัคนาราศีสิงห์มีการลงทุนครั้งใหม่เกิดขึ้น ถ่ายได้อย่างนั้น ดีร้ายไปดูทักษะเอาฮะทักษะร้ายก็การลงทุนนั้นอ่ะให้คิดให้หนักทักษะดี ก็โล่งอกโล่งใจ เพราะพระรหัสนอกจากเป็น มรณะแล้วพระรหัสเขาเป็นใครฮะเขาเป็นปุตตะ ปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่าบุตร บริวาร การลงทุนใหม่ๆนะครับการลงทุนใหม่ๆเฮ้ยมีการลงทุนอยู่ในกรรมะ เกิดการลงทุนครั้งใหม่เกิดขึ้นหรือการลงทุนชิ้นใหม่ การลงทุนใหม่ๆอ่ะ เกิดการลงทุนขึ้นแล้วในช่วงนี้มีงานอยู่แล้วลงทุนเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยมีงานอยู่แล้วขยายกิจการไหม มีงานอยู่แล้วได้รับมอบหมายงานที่ไม่ดีไม่งามก็ทายได้ถ้าพระรหัสเป็นกาลีนะ งานนี้ผมไม่ทำได้ไหมไม่ได้ เธอต้องทำฉันให้เธอทำทำให้เสร็จทำให้จบด้วยนะว่าแย่จัง ถ่ายได้อย่างนั้นถ้าพระรหัสเสียนะ เหมือนกันครับถ้าดีงามเมื่อสักครู่นี้ลืมบอกว่าพระรหัสเป็นกาลีเรื่องคู่ครองเมื่อกี้ถอยหลังกลับนิดนึง พระรหัสเป็นกาลีเขาเปิดไฟเลี้ยว แต่ถ้าพระรหัสเป็นสีเป็นสิริมงคลแสดงว่าอะไรฮะเขาเปิดไฟเลี้ยวเหมือนเดิมฮะ แต่ไฟเลี้ยวเนี้ย เธอเปิดไปเนี่ยเพื่อไปทำอะไรให้มันจบๆหรือเปล่า ถ่ายได้อย่างนั้นเช่น น้องพี่ขอยูเทิร์นแป๊บหนึ่ง พี่จะไปเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้มันจบๆเป็นสิริมงคลไง ทำสิริมงคลคือดีงามอ่ะพบกันเธอกระทำอะไรที่ดีงามเพื่อฉันละ เธอห่างไปแต่เธอไปทำอะไรบางอย่างให้มันดีงามกับฉันใช่ไหม ทายได้อย่างนั้นครับ เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ให้จบมันก็ได้จบๆกันไปนั่น ถ้าเป็นกาลีเฮ้ยมึงเลี้ยวไปไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจนะจบแล้วทีนี้จบจริงแล้วเรื่องคู่ครองมาเรื่องงานต่อ มีการลงทุนอะไรใหม่ๆถ้าเป็นกาลีการลงทุนครั้งนี้ระวังนะ ระวังนะการลงทุนครั้งนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้ ถ้าเป็นสิริมงคลเป็นทักษะดีๆ น่าสนใจแฮะน่าจะไม่มีอะไรเสียหายหรอกอาจจะเป็นอย่างนั้นได้เอ๊ะทำไมไม่บอกว่าดีไปเลยล่ะ ก็บอกแล้วไงโจทย์มีแค่ครึ่งเดียวอะจะพูดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้อย่างไรล่ะ จะทายดีได้อย่างไรล่ะจะทายร้ายได้อย่างไรล่ะ นะครับ หากดาวเดิม ทำร้ายพระรหัสดวงนี้ล่ะสีก็สีเถอะ <laughs> สีก็สีเถอะ นะครับเละเป็นโจ๊กได้นะครับ กาลีก็กาลีเหอะ กาลีคือไม่ดีไม่งามไงใช่ฮะ คู่ครองไม่ดีไม่งามกระทำการไม่ดีไม่งามของคู่ครอง คู่ส่วนคู่สัญญาทำไม่ดีไม่งามการลงทุนไม่ดีไม่งาม ถ้าเกิดมีคนช่วย คู่ครองจะทำอะไรไม่ดีไม่งามมีคนมาไกล่เกลี่ยจบจบไหมจบไม่ดีไหมไม่ดีแหละแต่มันนะแต่มีคนไกล่เกลี่ยจบไหมจบ คู่ส่วนคู่สัญญามีเหตุไม่ดีไม่งามมีคนไกล่เกลี่ยไหม จบ การลงทุนเหมือนกัน การลงทุนไม่ดีไม่งามมีคนมาประคอง มาพิงมาให้พิงมาพยุงจบไหมจบ เห็นหรือยังถ้าดาวครบมันก็จบถ้าดาวไม่ครบก็ทายแบบตรงๆแหละ ทายได้แค่โยนหินนำทางแหละแต่มันก็เกิดประโยชน์อยู่บ้างนะ ยืนยัน นะครับมันเกิดประโยชน์อยู่บ้างแหละนะฮะมันจะไม่มีประโยชน์เลยไปไม่ได้หรอกมีประโยชน์ครับแต่มันจะคุณจะเอาคำทำนายจรๆอย่างนี้ ไปเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้นะผมขอบอกก่อน ยืนยันครับ นะ ผมยืนยันครับ ผมทายจริง คนที่มาดูดวงกับผมจะรู้ดีผมทายจริงผมจริงใจ นะ พูดตรงๆว่าไม่อวยกันอะ ร้ายผมแทงเลย ดีผมก็บอกว่าดีนะ นะครับ ผมก็บอกแล้วดาวจรก็ทายอย่างดาวจรเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้ นะครับแต่มันอยู่แถวๆนี้แหละลัคนาราศีสิงห์6เดือนหลังอ่ะมันยังไปเน้นเรื่องของคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาอยู่อ่ะหรือคู่ครองฉันเจ็บไข้ได้ป่วย พระรหัสเป็นกาลีเฮ้ย มีการกระทำอะไรที่ไม่ดีเฮ้ยผ่าตัดเปล่าวะเนี่ย หรือคู่ครองฉันเจ็บไข้ได้ป่วยพระรหัสเป็นสิริมงคล ยังไงเสียคุณหมอก็ช่วยได้แน่ๆล่ะทายอย่างนั้นก็อุ่นใจกันไปเห็นมะเห็นมะ ภาระหนี้สินอ่ะภาระหนี้สินกับคู่สัญญาที่มีอยู่ พระรหัสเป็นกาลีเคลียร์ยังไงก็เคลียร์ไม่จบหรอก ไอ้คู่หนี้สินที่มีกับคู่สัญญา พระรหัสเป็นสี เดี๋ยวก็ค่อยๆคุยกันมันก็จะมีทางออกแน่ๆละทายได้อย่างนั้นเห็นมะเห็นมะแต่ละอย่างอ่ะ มันนี่แค่เอาทักษะมาลงในดาวจร มันก็ยังตีความได้อย่างนี้ ก็จะเป็นประโยชน์ นะฮะไม่มากก็น้อยแหละผมเชื่ออย่างนั้นเวลาผมทายดวงน่ะถึงจะทายฟรีทายออกอากาศอย่างเงี้ย ก็จริงใจทายนะเพราะ ผมเป็นคนอย่างนี้แหละพูดตรงๆน่าจะอยู่ประมาณนี้ลัคนาราศีสิงห์สวัสดีครับ